You are now listening to a Bobby Johnson beat.
สวีดัสสวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Idiot Aim เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ Enjoy กับ Meta pkp กันดีหรือเปล่า ตัวผมก็เรียกได้ว่า Meta รอบนี้เล่นได้คุ้มมากนะครับ เก็บ Mastery Tier วันไปเรียบร้อยละ ไม่เหมือนช่วง พี พี ที่ตอนนั้นผมไม่ได้เข้าร่วมนะครับ <laughs> ก็ครั้งนี้ก็เลยไม่พลาดเนาะ พยายามเล่น Meta จนเก็บ Mastery ได้ ก็หลังจากนั้นอ่ะผมก็ไปเก็บปืนอื่นต่อนะครับ แต่เรียกได้ว่าแม่งตายเพราะ pkp โคตรบ่อยเลยเว้ย แล้วผมแอบคันหัวอยู่นะครับ เวลาตายเพราะ pkp อ่ะ บางคนก็นอนยิงดักอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็แอบปวดหัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย เป็นที่มาของคลิปนี้ครับ ผมก็เลยหยิบ pkp มาเล่นมั่ง ก็ไม่ได้เข้าตั้งแต่ต้นเกมด้วยนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บคิวอะไรเนาะ แล้วก็แบบทีมผมดันไม่จบนะครับ แต่ก็ได้มาร้อยกว่าร้อยสิบคิวนะครับ ก็เหลือเชื่ออยู่ปืนเกรียนอยู่นะครับ ผมว่าเนี่ย ถ้าตีที่เขามาด้วยกันครบสี่ครบแปดอะไรสองตีแล้วแบบเล่นกันดีๆ ตึงๆ นี่คือแบบ คนละร้อยคิวนี่คือร้องอยู่นะ ผมว่าที่ทำคลิปนี้นี่คือผมจะมาบ่นไดซ์ไม่ใช่อะไรครับ คือแม่งไม่แก้เหมือนตอน พี พี ตอนนั้นคือแบบที่ผมเล่น พี พี เพราะมันเล่นปืนอื่นไม่ได้จริงๆครับ hitbox อะไรตอนนั้นเขาเลยต้องแก้มั้ง แต่รอบนี้คือปืนอื่นมันก็ยังพอเล่นได้ก็เลย เออหยุด holiday แม่งเลยเชื่อผมแม่งโคตรเซ็งกับไดซ์อะ <laughs> อยากเล่นปืนอื่นนะจริงๆคืออยากเก็บปืนอื่นมากครับ ก็นะ แต่ก็มาโดน pkp ก็เลยหัวร้อนเนาะก็เลยต้องกลับมาเล่นก็ เอาไว้ว่าผมฝอยดีกว่าแค่นี้ดีกว่าครับก็เรียกได้ว่าน่าจะ ผมเก็บปืนอีกสักสองสามก็บอก แล้วก็น่าจะเล่น pkp ยาวๆนะครับ ช่วงหยุดปีใหม่เนาะก็เล่นกันจนร้อนไปข้างอ่ะเออยังไงก็ต้องด่าไดอ่ะให้แม่งรีบๆแก้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหลังปีใหม่เขาจะแก้หรือเปล่าหรือคิดว่าปืนนี้มัน balance แล้ว เออ ก็แล้วแต่นะถ้าคิดว่ามัน balance แล้วอ่ะเออ ก็ เล่นให้คุ้มนะครับ pkp ช่วงนี้แนะนำเนาะ ก็น่าจะ patch อีกทีหลังปีใหม่เลยนะครับ เอาละครับ ก็ขอฝอยแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปดู gameplay กันเลยดีกว่า enjoy จ้า
We just took an objective. One of our objectives is under attack.
เพลินเกิน เอาให้ผมปีนหน่อยรถถัง เหี้ยอะไรครับเนี่ยเอากำ บึ้มแม่งเลย อู้ตายด้วย ชิบหายละอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างปั่น แอบเล่นคอมมาเราอ่ะแอบกูเล่นคอมโดนต้องโดนกูลงโทษนะจ๊ะ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ เอาอีกแล้วเหรอวะแม่งแคมมันเกิน เพื่อนเราเมื่อไหร่จะเข้าเพื่อนจะแพ้แล้วนะเพื่อน เชี่ยเรนเจอร์เออกูยิงมึงเนี่ยแหละ ปัญหาเยอะจัดโอเคมีเพื่อนเราช่วยละ <laughs> เฮ้ย what what ไอ้เหี้ย funny moment ผมต้องเข้าจุดให้ได้ smoke smoke เพื่อน smoke เข้าไป เราจะแพ้นะไม่งั้นเราจะแพ้ โอ้ Ranger อีกแล้วไอ้เหี้ยผมไม่โอเคกับ
Allied troops targeting Bravo one.
Ranger โอ้ เฉย
Our forces are struck.
เออสวย แค่นี้แหละเพื่อน What what the heck
Hostiles at Bravo two.
โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งอยู่บนเขาเนิน เต็มเลย
We have secured Bravo one.
โอ้ my god ปิดหลังมัน
Support drop ready to deliver. We no longer occupy Bravo two. Allies engaging at Charlie one.
What? โอ้ my god เข้าจุดแล้วเพื่อน เฮ้ยร้อยสามแล้ว เข้าไปยึดอีก
Friendlies engaging at Objective Charlie two.
โหสี่ตัว เข้าไปยืน เดี๋ยวนี้ เอือ <laughs> ไม่โอ้สกอร์ผมแม่งเสียดายจัด โอ้ my god จบแล้วเพื่อนไม่ดันเลยเออ
Their defenses are too strong.
โอ้เศร้า ว่ะ
All troops evacuate.
จบเลย
Bad bitch, and she do what I say so. Big forties in a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Order before, not a blueberry.